เหงาว่ะ
ค่ะ
มันสิเก่าหรือบ่มันก็ผ่านมาแล้วเนาะให้เชื่อได้ก็เพิ่นก็ว่า ตาเนี่ยเป็นผีบ้าดิ
อื
<laughs> เป็นงงๆเด้
ที่แรกเขาเจ้าบ่เชื่อบ่ค่ะ
<laughs> เขาก็บ่เชื่อเลยวันนี้เป็นจังได๋ผีบ้า <laughs> งัดเฮือนกูมือ
<laughs> เป็นจังไดพี่บ้า
เบิ่งแน่ เฮือนก็เบิ่งแน่ผีบ้า เฮือนผู้อื่นยังบ่แปลนเป็นเฮือนตัวเองมันคือแปลนเนี่ยไปด่าก็แปลนก็ว่าห่วง
<laughs>
ผีบ้าเจ้าของว่าผีบ้า
โอ้
บัดเป็นจังได๋ผีบ้าวะ
ครับ
พี่บ้าถึกเลขบ่ <laughs> เพิ่
<laughs>
กับพบเป็นอยู่นะพ่อเนาะ
นถือว่าถึกรางวัลที่สองว่าซั่นพี่น้อง
ผีบ้ากำเงินแสน
พี่บ้าก็ซื้อรถเงินสดเลย <laughs> โอ้
โอ้ยก็ว่า
พี่น้องนะบ่ธรรมดา
ย่อพ่อใหญ่แหละย่อพ่อใหญ่แหละก็ว่าพี่
บ่แม่นตัวนี่ว่าติ
ก็อยู่จังซี่แหละผู้เดียวงงจังซี่แหละ
โอ้ค่ะพี่น้อง
ก็จังนี่เขาว่าเป็นผีบ้าก็อย่าเขา
ก็สิมีคนเว้าคือคุณพ่อว่าอยู่
บ่ได้เป็นผีเป็นพานไปเนาะอยู่
ครับ
นะคะท่านผู้ชม
แต่เฮือนเจ้าของ
พ่อ
ค่ะ
น้องมันก็มาอยู่แต่นา
พ่อ พอเรื่องคิดว่าเป็นเจ้าที่ผู้ใดครับเป็นปู่หรือเป็นย่าคือเป็นผีแม่หม้ายบ่
แม่ใหม่
ครับ
อันนางใหม่นี่มันเป็นนางใหม่ดิ
เป็นนางไม้
เป็นนางใหม่ดิ
ครับ
ต้นนี้ยังให้เป็นใหม่ชุ่มนี่แห้งคัก
อืม
คันไปเอาขาผู้นี่กันคนบ่ ใจซอยหนูลังเถื่อเป็นเห็นหลุดต่ำลงมา
เห็นเป็น ครับ
บูดต่ำเลยดิ
เห็นเป็นโตเลยบ่ครับ
ค่ะ
อันนี้สบายอ่ะนะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นคนเลยย่างมาโลด
อืมเป็นคนยางมาโหลด
ย่างมาโลดแล้ว
ยางมาแต่ทางใดพ่อ
พุ่นจะสร้าง
แต่ผู้พุ่นติ
แล้วภูเขา
นี่ในร่องนี่
โอ้เนี่ย
พอจิตนั่นฝันว่ามนต์เขาทำนี่มีทำนี่
ในห้อง
โอ้เห็นว่าผีแม่หม้ายย่างเข้ามากระหมดเขา
วันนี้ก็
มุดเขาใส่พ่อ
ได้หอเลยลมพัด
พ่อมุดใส่มุดเพิ่นมุดทางใด
เฮ็ดหอน่ะมันเท่เลยสิมาเฮ็ดให้เพิ่นอยู่
หออยู่ต้นก้อนหินน่ะบ่
นั่นเด้
โอ
เห็นอยู่ครับผมเห็นอ้ยู่วันโอ้ต้องไปขออนุญาตก่อนกลับผมจะไปขออนุญาตเพิ่นอยู่
หอลงแล้ว แล้ววันนี้ก็ขณะจัง
ครับ
อืม
สิมาเฮ็ดให้
ไปขอเพิ่นอยู่
ค่ะ
ขอยาเพิ่นเนาะครับผีแม่หม้ายเนาะ
แม่ไม้
อยู่ใส่พ่อพาไปเบิ่งเนี่ยค่ะมอง
ครับ
อันนี้
ใส่
ยางไปนะ อันนี้หอก็มันปีนอารมณ์
บ่
ครับ
โอ้
ไอ้นกสมมันยังยามมื้อเช้ายามมื้อแลงกินเขาก็ให้ มึงแน่แต่เฮือนเขาตั้ง300,000เสียนตั้งซื่อๆได้บ่มาว่าไปเลยเสียงบ่ไปนี่ตั้งไว้ซื่อๆได้น่ะ
นั่น เงินหลังนี้บ่พ่อ
โอ้เพิ่น
ตั้งไว้หินซื่อๆได้บัดเฮือนเขาตั้ง200,000น่ะไปเบิดแล้ว
ครับ
บ่ไปนี่น่ะมายังคือเก่าอยู่
อันนี้ตั้งใส่ดินซื่อๆติหินซื่อๆบ่
ก็ตั้งไว้เนี่ยมีน่ะ
แสดงว่าเพิ่นนะ
เออ
ทับไปให้เ
เพิ่นเหยียบ
รักษาอยู่ได้ล่ะ
จ้าที่เพิ่นทับไปให้
ไว้ให้
ให้กินกันนำ
เพิ่นล็อกไว้ให้
ครับ
บ่ให้ไปใส่
ลูกหลานเด้อเบิ่งเด้อเวลา
ครับ
เออ
เมื่อจังซั่นจังซี่ก็บอกเพิ่นแล้วว่า
ครับ
ลูกหลานมากก็บอกได้พ่อเอ้ย ขออนุญาตถ่ายถ้ำเนาะพ่อเนาะลูกหลานมาอย่าตื่นอย่าท่วงเนาะค่ะเนาะ
กันเพิ่นสิกำสิคูณให้มันวิทุกข์วิยากอะนะ
ครับ เดี๋ยวจะไปขอยาอยู่ดอกขอพี่ใหม่ๆอยู่
แมน บัดนี้ได้สั่งเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ตัวใดบาดนี่
ขออนุญาตเพิ่น
ฮะ
ได้สั่งเขาเจ้าซื้อไว้ตัวใด
ก็นั่นแล้ว
ฮะ
แต่ซื้อมาแล้วได้สุดนั้นแต่ว่ามันเปลี่ยนจังได๋ว่า285นี่
อันตัวนี้ได้สั่งไว้บ่
แต่ว่าพอมัก285แม่นบ่ คือ385มัก285คือ385
โอ้ยเขาว่ามาก็285กับ385 ผู้ลางคนว่า 385ผู้ลางคนว่า285แต่ว่ายังแล้วเลขกลาง
285 เดี๋ยวผมจะวงกลม ครับ
เขาว่านี่ยังแล้วบ่ได้มาไกลเขาได้มีแต่ถ้าฟังเขาเว้าซื่อๆ
ย่าง
ก็นั่งอยู่พุ่นเลยอยู่เถียงพุ่น
เลขราง11นี่คือยังแล้วบนนี้ไปใส่
ยังแล้วเขาว่ายังแล้วบ่เบิ่งยามใดก็คือเก่าเก่าอยู่เนาะ
ครับ อืม
เบิ่งยามใดก็คือเก่า
เพิ่นบ่
คือเลขล่าง
เบิ่ง
มักยัง
หาเพิ่นสิตัวก็บ่จักแล้ว
11 บ่พ่อ
ยังว่าเบิ่งค่อยเบิ่ง
11
ครับ
ว่าคันบ่แม่นสิบักทิ่มเลยบ่
โห <laughs> บ่แม่นบักถิ่มเลยว่าซั่นพี่น้อง
ว่า เอาเลื่อย
ฮะ
บักทิ่มเลยนะเนาะ
แม่นบ่
ครับ แต่ว่าคุณพ่อนะครับเพิ่นว่าเน้นๆที่สุดคือ 285นะครับ
เอา ปกติก็เอาต้นแรกแม่นบ่ อัน
บอก
ให้
นี้เอาข้าง
แล้วว่า
11คือ
แรก
บนน่ะเป็นบนล่างน่ะเป็นล่าง
385 ครับ
คันแม่นจริงให้บินลงพุ่นสลากกินแบ่งให้จับดีๆว่า
ค่ะ
ครับ
ถ้าแม่นให้บินไปกองสลาก
มีแต่ผู้ทุกข์ผู้ยากว่า เขาว่าแน่นอนพวกมาเบิ่งนะ
ผู้ใดเนาะอยากเห็นผู้เห็นโตนี่เห็นอยู่บ่อันมานำกันนี่
ก็กับผู้มานำบ้านนี่ดิ
โอ้เราบ่อยู่เนาะว่าสิถามเราค่ะ
โอ้แล้วเมาเหล้าแล้วไป
เพิ่นไป
เลี้ยงผู้ตายนะ
โอ
เลี้ยงผู้ตาย
เละแล้ว
้ เพิ่นเละแล้วตอนนี้
เละแล้ว
จังไดเพิ่นก็มั่นใจแม่นบ่
โย่มันใจโต ไปเลย
เพิ่นเคยไปเบิ่งน้ำสุงวดบ่
ผู้ลางคนก็เมารถออกตลาดพุ่น แตกบึ้มๆไปเช้านี่
บ่
โอ้
โอ้แตกบึ้มๆ แสดงว่าเพิ่นไปบอกเขาหมดแล้วเด้นี่
<laughs> เขาก็ชี้บอกกันเนาะ
ครับ
แต่นี่บ่หัวซ่าแล้วกิน
จะ
ครับ
อยู่เด้
กันแล้วแต่ที่ไปบอกผู้ใด
เมื่อแล้วแต่ของหมู่นี้
ห้ามแพง
มันอับบ่ได้
ครับ
บ่แม่นเขาขายบ่แม่นโอ้ยเงินพุ่นเงินรัฐบาลพุ่นสิไปอับกันหยัง
ครับ
นั่น
แมนครับแมน
โอ้ย
พอแล้วบ่หวง
แล้วแต่ไผ
ซอย
อันนั้นแหละเนาะ
ซอยเหลือกันเนาะพ่อเนาะ
เออ
บ่ได้แพง
บ่เกี่ยว
ซอยเหลือคนจน
แม่นบ่
โอ้ยสิไปให้ขี้ที่หยังบ่แม่นแนว
ครับ
ถือก็บ่แม่นเฮาจ่ายให้รัฐบาลจ่ายแม่นบ่ <laughs>
ว้ายรัฐบาลบ่ใจ
ครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาล
กันว่าถ้าถึกแล้วจะสิมาเลี้ยง
ครับ
แล้วแต่สิเฮ็ด มาผูกแขนผู้ละ
ส่วนมากใหม่ๆเพิ่นมักกินหยังพ่อเพิ่นมักกินหยังส่วนมากเคยมาเลี้ยงเพิ่น
เออ เพิ่นเคยมาขอหยังบ่
แล้วแต่มาแล้ว
อ๋อ
เฮ็ดห่อให้เพิ่นแล้วก็แล้ว
ครับ
แล้วแต่เฮาสิให้เพิ่น
ข้าวบอกข้าวหวานนี่ก็แล้ว
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให้ติ
อืม
สิมีปัญหาพวกเงินรัฐบาลน่ะสิไปอำหยังซั่นสิ บ่อำเพิ่นบ่ให้อำนางใหม่
แม่นความเพิ่น บ่แม่นเงินอีพ่อเนาะรัฐบาลเป็นผู้จ่ายเนาะ
โอ้ย
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็285
เออ
385สำหรับเรียกเลขล่างที่เหยียบไว้ที่สุด เน้นที่สุดย้ำ ตัวไหนพ่อ
11 ตัว
น่ะ
11 11นะครับเนาะ
11ว่าอยู่แล้วเพิ่นว่าเบิ่งเท่าใดคือเก่า
พ่อ เลข 11
เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ
เลข11หลานเจ้าเว้าเมื่อเช้านี่แหม่เราว่าเราฝันเห็นลุง
น่ะ
แล้วบอกว่า11แล้วบอกหนูแหม่น้องหยังเกาะ
นั่น บอกด้วยผู้ลูกกกเลย
หลาน
หลานน้อยนะ
น้อยเว้า
นั่นแหละมันก็มา
อืมครับ
จุดใต้มันเอารถมารับพอ ทีแรกก็เอารถคันใหญ่เลยมาส่ง
เอาเราขับได้บ่ผู้น้อยนั่น
ฮะ
ผู้น้อยๆเราขับได้บ่หลานน่ะ
บ่แม่นพอ
บ่แล้ว
รวย
บอกด้วยหน้าลูกผู้ใหญ่
เออ
ครับส่งพ่อนี่ก็กลับเมื่อ
พอรวยเป็นคนครับ
บ่หลานน่ะแม่หลานฝัน
โอ้
เราบอกว่า11มื้อเช้านี่หนูก็เลยว่าฮู้จักกันบ่เตรียมกันบ่คือจังได
โอ้ <laughs>
บ่แม่นแม่นบ่
หลานผู้น้อยอันลูก
แม่นผู้น้อยแหละแล้วฝันแล้วว่า11 เมื่อกี้นี่แหม่
เออ เออ โอ้
หนูเห็นเพิ่นแหม่
เขาไปอยู่หันบ่
เมื่อกี้นี่หนูไปเห็นเพิ่นหนูเลยถามบักลาฝันบ่ฝันเพิ่นว่า
โอ้ <laughs> บอกไปเรื่อยๆหน่อยแม่นบ่ฝันมันบอกมันอย่างนั้นอยู่เด้
ฝันว่าลุงมาบอก เอ้าหนูว่าได้มาแต่ไส11เพิ่นว่าลุงมาบอกแหม
<laughs>
เอาอีหลีดินี่ หนูก็เลยว่าเอ้าอีพ่อฮู้จักบ่ว่าหลานบอกคือตัวเดียวกัน <laughs> จังไดน่ะนะหนูถาม
บ่ฮู้จักเลยแล้ว
บ่เกี่ยวกันเลย
มาแล้วไปมามัน <laughs> ไป อันเลี้ยงปตาก็จับรถก็ออกมาเลย
ค่ะ
อยู่ไปอยู่มัน
แสดงว่าน้องเรากะอาจจะมีเส้นก็ได้หนูว่า เนาะ
หาหลวงเขาหาหลวงเขา
อ๋อเพิ่นว่า
บอกแล้วก็น้าบ่คิวบักทิมว่ะ
โอ้ หวายต้นมะม่วงหยังอันนี้ พี่น้อง
ว่าส่วนนุ่มก็บ่คิวก็บักทิมมาเนี่ยเห็นไปแขนพวกก็ไล่ยำย
บ่คิวบักเลยเด้อว่าติ โอ้ บ่ได้คู่แม่นบ่เนี่ย บ่ได้คู่เด้เนาะพ่อ พี่น้อง
เฮ็ดจังแล้ว
ตามนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมเอาให้ส่องดูนะคะ ส่องดูชัดๆอีกรอบหนึ่งคุณพ่อว่า นี่ละอันนี้จะขอครั้งแรกแต่ว่าปกติกับหมานอยู่เนาะพ่อเนาะ โอ้ FC มาหลาย
ก่อนลงไหลนะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อด้วยครับเราจะให้แนวทางนะครับก็ขอให้โชคดีให้เราด้วยพ่อด้วยขอให้หายครับเดี๋ยวผมจะไปขออนุญาต งาก่อนแม่หมายเนาะเป็นแม่หมาย
พ่อขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณคุณพ่อเริงนะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะตอนนี้อยู่ผู้น้อยบ่พ่อ ผู้น้อยบ่นี่ เอิ้นผู้น้อยบ่
เรียบ
เอิ้นผู้น้อยแม่นบ่ลูก รู้จักบ่นี่ เอิ้นว่าจะไดจ้ะ ผู้น้อยบ่นี่
ผู้น้อย
บ่แล้วอันนี้ผู้แม่ผู้ เอิ้นผู้หยัง ซื้อแม่ผู้ซื้อผู้
ผู้น้อยผู้น้อย
ฮะ โอ้ผู้พานตีนผู้พานบ่
เป็น
ให้วางสั่นเนี่ย
ที่ผู้พันเขตอุทยานแห่งชาติ
บ่ ต้องเว้าดังๆเนาะ ป้าบักลาให้ไปเบิ่งศาล ไป
เดี๋ยวมันเท่แล้วเนี่ย
มา <laughs> อยู่ใส่ทางนี้บ่พ่อ ขออนุญาตเจ้าที่เพิ่นกันเด้อ ขออนุญาตเจ้าที่เพิ่นก่อน ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็เดี๋ยวแอดจะพาไป ขออนุญาตเจ้าที่นะคะวันนี้เราพา FC นะคะเดินทางมา ที่ภูมิของ คุณพ่อเริงนะคะภูมิเจ้าที่เพิ่น
385
ก็อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เม็ดเดียว11นะครับหรือว่า11นะครับ ครับไปเป็นแนวทางให้ครับเด้อ
มองได้บุญธรรมอันนี้บ่
นี่นะ นี่แหละครับนี่เพิ่นเฮ็ดรักไว้นี่นะ
โอ้ขออนุญาตเด้อ
เพิ่นว่า ผีแม่หม้ายเพิ่นว่าเฮาก็สิเอิ้นเพิ่นยา
ฮะ
เพิ่นว่าพอเรื่องเพิ่นว่าเป็นผีแม่หม้ายมุดลงถ้ำนี่นะ
อ๋อ อ๋อมุดลงนี่บ่
นี่นะเพิ่นเห็นรักไว้เห็นมัน
รักเพิ่นที่อยู่นี่แม่นบ่
นี่นะรักเพิ่น
อ๋อจะได้ลูกหลานขออนุญาตไทยถ้ำเด้อขอเป็นตัวเลขโชคลาภเด้อ ถ้าจะเป็นปู่เป็นย่าก็ดีล่ะ จังไดก็ขออนุญาตขอให้ FC มีโชคลาภนำในเด้อ สาธุ